ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แม่กาวมาชวนทำขนมบ้าบิ่นในต่างแดนกันนะคะเนาะ มาค่ะ มาทำกับแม่กาวกันค่ะ จะมีมะพร้าวขูดเส้นนะคะ มะพร้าวทึงทึกนะคะ ขูดเส้นนะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลนะคะ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลปี๊บได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ มะพร้าวก็จะเป็นมะพร้าวทึงทึกนะคะ ถ้าใครมีข้าวเหนียวแบบ สีดำก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลก็น้ำตาลปี๊บก็อร่อยไปนะคะ น้ำตาลปี๊บแม่กาวหาไม่มีนะคะ แม่กาวก็เลยใช้น้ำตาลทรายแทนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ถ้ามีน้ำมะพร้าวก็น้ำมะพร้าวได้นะคะ แต่แม่กาว ดื่มน้ำมะพร้าวหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอา แป้งน้ำตาลเกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ ใส่ มะพร้าวลงไปแล้วก็ผสมอีกรอบหนึ่งนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะเนาะ ให้น้ำตาลละลายไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปแล้วก็คนๆผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ไปพักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แม่กาวเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเนี่ยค่ะ แม่กาวได้แล้วนะคะเนาะ เอาพลาสติกหุ้มไว้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แม่กาวเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ไปค่ะ ไปทำกันค่ะ แม่กาวใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ แม่กาวก็เอาช้อนตักนะคะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ วางที่กระทะนะคะ แม่กาวก็ได้ที่ก็ กลับด้านกลับไปกลับมาประมาณ 3 รอบหรือ 4 รอบนี่นะคะเนาะ ให้มันเหลืองๆพอสุกก็ใช้ได้ค่ะ เหลืองๆประมาณนี้ก็โอเคค่ะ สุกแล้ว ค่ะแม่กาวทำเสร็จแล้วก็มาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ หวานมันนะคะเค็มนิดๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเนาะขนมบ้าบิ่นในต่างแดนของแม่กาวนะคะเนาะส่วนผสมไม่ครบแต่ก็ทำได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้แม่กาวขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ